และเลื่อนออกมา ตรงนี้จะเป็น C นะคะ เราจะไม่นับเป็น 21 นะ เดี๋ยวเวลาเราถักแถวที่2วนกลับมาเราจะได้ไม่งงนะคะ สำหรับการขึ้นแถวที่2นะ เดี๋ยวมาดูแพทเทิร์นไปพร้อมๆกันเป็นการฝึก ดูแพทเทิร์นไปด้วยนะคะ แล้วก็การอ่านแพทเทิร์นนะคะ อันนี้คือแถวที่1แล้วนะคะ แถวที่2นะ เราจะทำการขึ้นโซ่1โซ่นะคะ เป็นโซ่ขึ้นต้น แล้วทำการถัก V ถัก 7x 3V 7x 2V เท่ากับว่าเราทำการเพิ่มห่วงขึ้นอีก6หลักนะคะ เพราะว่าเรามี V ทั้งหมดตรงนี้ 3V ตรงนี้อีก 2V เป็น 5V ตรงนี้ 1V เป็น 6V เท่ากับ